Sack Jacket เสื้อแจ็คเก็ตของผู้ชายมีสไตล์ที่ไม่อยากดูพยายามมากเกินไป เรื่องราวของ Sack Jacket ย้อนกลับไปถึงยุค 1840 ในฝรั่งเศส กับเสื้อคลุมลำลองที่เรียกว่าซัก เป็นเสื้อตัวนอกที่มีเอกลักษณ์คือการใช้ผ้าชิ้นหลังแค่ 2 ชิ้นมาเย็บติดกันตรงๆ โดยไม่มีการตีเกล็ดหรือตัดเว้าให้เข้ารูปช่วงเอว ต่อมาในช่วงต้นทศวรรษ 1900 ทาง Brooks Brothers ได้นำแนวคิดนี้มาปฏิวัติวงการเสื้อผ้าในอเมริกา โดยเปิดตัว Number One Sack Suit ชุดสูทสำเร็จรูปที่ผลิตง่ายในราคาที่เข้าถึงได้ และด้วยความสบายที่ไม่เป็นทางการจนเกินไปนี่เองทำให้ Sack Jacket กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแบบนักศึกษามหาวิทยาลัย จนเป็นหัวใจสำคัญของ Ivy Style ที่ทรงอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน ใจความสำคัญของ Sack Jacket คือไม่ต้องพยายาม ตัวเสื้อออกแบบมาให้ดูเป็นธรรมชาติ ด้วยหัวไหล่แบบ natural shoulder ที่ไม่มีการเสริมฟองน้ำ โครงสร้างตัวเสื้อเป็นทรงตรง ไม่มีการตีเกล็ดด้านหน้าเพื่อให้ดูเข้ารูปเป๊ะเกินไป สไตล์โดยรวมจึงเป็นเสื้อสูททรง A ที่ดูผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ด้วยความที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตทรงสบายทำให้เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ง่ายในยุคปัจจุบัน จะใส่คลุมเสื้อยืดกับยีนเท่ๆ หรือจับคู่เสื้อเชิ้ตออกฟอร์ดและกางเกงชีโน่ในวันสบายๆก็ยังได้ เสื้อ Sack Jacket จึงทำให้เราดูภูมิฐานขึ้น แต่ไม่ดูล้าสมัย และไม่แข็งเกร็งเหมือนเสื้อสูททั่วไป ใครที่กำลังมองหาเสื้อแจ็คเก็ตที่ให้ความสุภาพสไตล์คลาสสิก แต่ยังคงความสบายในรูปทรงที่ผ่อนคลายยิ่งขึ้น ลองมองหาเสื้อ Sack Jacket คุณภาพดีสักตัว MenDetails เชื่อว่านี่คือเสื้อแจ็คเก็ตที่จะยกระดับสไตล์ของคุณให้ดูดีขึ้นได้ โดยที่เราไม่ต้องพยายามให้มากเกินไปนะครับ